ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ สนใจในงานเจาะ น้ำบาดาลนะครับในงานติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับFC ของเราทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับเจาะน้ำบาดาลนะครับ เรามาอยู่ที่บ้านหินลาดนะครับบ้านหินลาดนาโน แถวอำเภอกุดรังนะครับ อันนี้จบไปที่60เมตรนะครับ60เมตรโอ้โหน้ำเยอะจริงๆนะครับเยอะมากนะครับ อันนี้สูบ3นิ้วก็สบายๆนะครับถ้าน้ำระดับนี้ สุดยอดจริงๆนะครับน้ำบ่อนี้นะครับ เราเจาะเป็นระบบน้ำวนนะครับวันนี้ก็ไม่มีพื้นที่ให้เลือกด้วยนะครับ พื้นที่ลูกค้านะครับก็ระหว่างเสารั้วนี้นะครับไป ฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็ ไปเสารั้วตรงนี้นะครับ ตรงแปลงที่นาก็ลงไม่ได้นะครับก็พอดีนะครับได้ จุดตรงนี้พอดีนะครับลูกค้าก็ชอบพอดีนะครับก็ เจาะตรงนี้เลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับน้ำเยอะจริงๆนะครับ สูบยังไงก็คงจะไม่หมดนะครับ60 เมตรนะครับ60 เมตร ครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็อยากจะให้ทีมงานของเราไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับอยากจะให้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์ให้นะครับก็โทรมาตามเบอร์เลยนะครับตามเบอร์โทรเลยนะครับเราก็ไปได้ทุกพื้นที่นะครับ เราเจาะได้ทั้ง2ระบบนะครับ2ระบบก็คือระบบใช้ลมใช้แอร์เป่านะครับ ระบบเจอหินนะครับหินแข็งก็ใช้แอร์ อันนี้ถ้าเป็นระบบ น้ำวนนะครับก็ใช้สำหรับพื้นที่ที่เป็น ทรายเป็นดินเหนียวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะหินแข็งก็เจาะได้นะครับ ครับก็น้ำใสแล้วนะครับน้ำใสแล้วนะครับ สบายเลยนะครับทีนี้60 เมตรมีน้ำโอ้โหเยอะจริงๆนะครับเยอะสุดๆเลยนะครับตอนนี้ ครับแล้วก็น้ำน่าจะจับตื้นด้วยนะครับแถวนี้ ถ้าติดโซล่าเซลล์เนี่ยโอ้โห สุดครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับก็ถือโอกาสล้างรถไปด้วยนะครับ ถือโอกาสล้างรถไปด้วยนะครับ นะครับในถ้า เราเจอน้ำเยอะๆนะครับบางทีเราก็ใช้น้ำนะครับที่เราเจาะเนี่ยล้างรถไปเลยนะล้างรถไปในตัวเลยนะ เป่าให้ใสๆก่อนนะครับแล้วค่อย เก็บนะครับ ค่อยล้างรถไปด้วยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับก็โทรมาตามเบอร์ได้เลยนะครับอยากจะให้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์ให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ไปทั้งเจาะทั้งติดตั้งเลยก็ได้นะครับได้หมดนะครับ เจาะพร้อมติดตั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเจาะอย่างเดียวก็ได้นะครับติดตั้งโซล่าเซลล์อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรืออยากจะได้ชุดโซล่าเซลล์ไปติดตั้งกับชุด บ่อบาดาลของท่านนะครับที่ท่านเจาะไปแล้วนะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้เหมือนกันนะครับ เราก็มีชุดประกอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุด2 แผง3 แผง4 แผงอะไรก็มีหมดนะครับชุด1แรงแรงครึ่ง2แรงนะครับก็มีนะครับ มีทั้งหมดนะครับ อยากจะได้ชุดนอนนานะครับทาง ทีมงานของเราก็มีนะครับ ทางร้านของเราก็มีประกอบให้นะครับสำเร็จเหมือนกันนะครับ สนใจ อันไหนนะครับก็ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ น้ำใสแล้วก็คงจะต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ